ค่ะ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของทุเรียนนะคะ ตอนนี้ทุเรียนก็จะมีหลายไซส์แหละ A B C ใหญ่เล็กอะไรต่างๆ นานา
ครับ
ในเรื่องของทุเรียนตกไซส์ที่เมืองจันทบุรีค่ะ ก็มีการส่งออกด้วยนะคะ บริเวณด่านชายแดนบ้านแหลมคึกคักทีเดียวค่ะทำให้เงินตอนนี้นะคะ มีความสะพัดเกือบ 100 ล้านบาท ผลผลิตเนี่ยแทบไม่พอขายเลยทีเดียวค่ะ โดยที่ตลาดการค้าชายแดนบ้านแหลมที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจันทบุรี บรรยากาศการค้าค่ะ โดยเฉพาะทุเรียนเงาะนะผลไม้เนี่ยนะคะคึกคักทีเดียวค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ท่ามกลางสถานการณ์โควิด -19 ที่พ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชา เขาจะมารับซื้อผลผลิตกับรถข้ามแดนได้เพียงคันละ 2 คน คือคนขับ 1 คน แล้วก็คนนั่งมาด้วยอีก 1 คนมาได้เท่านั้นนะคะ แล้วก็สามารถมาได้เพียงเช้าไปเย็นกลับ แล้วก็ทางด่านชายแดนยังคงปิดเหมือนเดิมค่ะ ตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ถึงแม้จะมีข้อบังคับต่างๆมากมายเนี่ยนะคะ สำหรับแม่ค้าคนกลางชาวกัมพูชา ชื่อว่าคุณสุงิมโบ เล่าให้เราฟังค่ะว่าเขาเนี่ยเป็นชาวจังหวัดพระตะบอง ประเทศกัมพูชา เข้ามาแรกๆเนี่ยเป็นแรงงานในไทย แต่พอเจอโควิดระบาดกลับบ้านไปไม่มีงานทำเลยค่ะ ไม่มีรายได้ก็เลยหันมาทำการค้าขาย แต่ว่าในประเทศกัมพูชาก็มีมาตรการตรวจเข้มโควิดเหมือนกัน การที่จะเข้าไปยังเมืองชั้นในของประเทศเนี่ยค่อนข้างลำบาก ตอนนี้ก็เลยต้องผันตัวเองมาเป็นแม่ค้าคนกลาง มารับออเดอร์ผลไม้จากฝั่งไทยไปส่งให้กับลูกค้า ใกล้ๆกับเขตแดนก่อนที่จะเข้าไปยังพัตตะบองค่ะ ซึ่งก็ยอมรับนะคะว่าช่วงโควิดแบบนี้ก็กลัวเหมือนกัน แต่ก็เชื่อมั่นในมาตรการของไทย โดยเฉพาะที่ตลาดการค้าชายแดนแห่งนี้ ที่เข้ามาเนี่ยก็จะต้องผ่านขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมือง ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ ส่วนในบริเวณตลาดและแต่ละพื้นที่ก็จะมีเจลให้ล้างมือ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยออกตรวจ ว่าจะต้องสวมแมสอย่างเคร่งครัด มีการประชาสัมพันธ์ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษากัมพูชา ซึ่งตนก็ป้องกันตนเองเป็นอย่างดี แล้วก็ทำตามคำแนะนำซึ่งทั้งนี้ก็ยังบอกอีกด้วยนะคะว่าก็เข้าใจอย่างดีเลยถึงสถานการณ์ แล้วก็ดีใจที่ไทยตอนนี้ยังเปิดพื้นที่ให้ค้าขาย ไม่อย่างนั้นก็คงไม่มีรายได้ ซึ่งตอนนี้ทุเรียนหมอนทองของไทยก็ได้รับความนิยมจากฝั่งกัมพูชาเป็นอย่างมากเลยด้วยค่ะ
ขายทุเรียนจ้า มันก็ขายดี มันก็กลัวเหมือนกัน แต่เขาป้องกันดีไง เขาก็ฉีดยาฉีดอะไรเราก็เขาก็ประกาศทุกวันบอกให้ใส่อากาศอนามัยให้ทุกวันฉีดเข้ามาก็เขาก็ตรวจกำเดาเราตรวจอะไรอย่างเงี้ย ตรวจเราทุกวันเงี้ย ยาเขาก็ฉีดให้ทุกวันวันละ2 รอบอะไร เข้ามาเมืองไทยไม่ค่อยกลัวอะไร เขาก็ป้องกันดีในตลาดอ่ะ แค่นี้ก็พอใจแล้วเขาจะให้มา มีที่ให้จอดรถไหมที่ให้ซื้อของซื้ออะไรเขาก็ให้เราเข้ามาซื้อของซื้ออะไรขายเงี้ยก็พอใจแล้ว ขอลองให้เขาไม่ปิดก็พอแล้ว
ค่ะส่วนทางด้านดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมการค้าและท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยปัจจุบันตลาดการค้าชายแดนแห่งนี้นะคะมีการขยายพื้นที่เพื่อรองรับการซื้อขายผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มมากขึ้นเกือบเต็มพื้นที่เลยค่ะทั้ง30ไร่เนี่ยเกือบเต็มแล้วเพื่อที่จะให้ประชาชนทั้งชาวไทยชาวกัมพูชาแล้วก็ประชาชนสัญชาติอื่นๆได้เข้ามาซื้อขายจนเป็นสามารถเป็นต้นแบบได้เลยนะคะให้กับตลาดการค้าชายแดนแห่งอื่นๆได้เป็นอย่างดีด้วยการที่มีกลไกในการทำงานที่เป็นระบบระเบียบมีการปฏิบัติด้วยความเสมอภาคเน้นความสะอาดแล้วก็มีการติดตามผลของแผนงานที่ได้วางเอาไว้ จึงทำให้ทุกวันนี้ค่ะการค้าชายแดนนั้นที่เป็นการค้าแบบเงินสดแบบชุมชนฐานรากสามารถเดินไปได้ด้วยตัวเองถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงฤดูกาลผลไม้แบบนี้เม็ดเงินจะไม่สะพัดเท่ากับที่เคยได้ก่อนในช่วงโควิด -19 ในช่วงที่ผ่านๆมาแต่ณปัจจุบันก็สามารถสร้างเม็ดเงินได้แล้วเกือบ100ล้านบาทซึ่งตอนนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะยกระดับการค้าชายแดนให้เป็นการค้าแบบขายเก็บบ่มและยืดอายุนี่นะคะก็เตรียมแล้วที่จะทำแบบนี้โดยในการนี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็อยากจะให้รัฐบาลนะคะสนับสนุนในเรื่องของลานขนถ่ายที่ปัจจุบันพื้นที่ของอบต.เนี่ยจะเป็นลานคอนกรีตแล้วก็ใช้งานมากว่า 20 ปีแล้วค่ะหากว่าได้รับงบประมาณสนับสนุนก็จะทำการก่อสร้างปรับปรุงให้เป็นแอสฟัลติกคอนกรีตมีการผ่อนปรนกฎระเบียบบางประการให้สามารถดำเนินการปรับปรุงได้ทางนี้ก็จะช่วยเสริมช่วยหนุนด้านการค้าผลผลิตทางการเกษตรได้เป็นอย่างดี โดยในช่วงระหว่างรอการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวเนี่ยแหละค่ะ ส่วนเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้กับคนพื้นที่ชายแดนนั้นนะคะก็ได้ประสานขอรับการสนับสนุนวัคซีนไปแล้วซึ่งก็คาดว่าจะได้รับการตอบรับกลับมาในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนค่ะ
คือตอนนี้ต้องบอกว่า ของเราจันทบุรีเนี่ยจุดผ่านแดนถาวร บ้านแหลมเนี่ย กับจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดเนี่ยเราเป็นโมเดลตัวอย่างที่เราเป็นโมเดลตัวอย่างก็คือหนึ่งในการจัดระเบียบของรถในการตรวจปล่อยเข้าออก แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาคิดระบบใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นศุลกากรตม.หรือในส่วนของฝ่ายความมั่นคงก็ดี อันที่สองก็คือในส่วนของระบบภาคเอกชน นะมีส่วนมากที่ทำให้การค้าโตขึ้นแล้วก็ทาง ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการทางสระแก้วทางสุรินทร์หรือหลายๆช่องก็มาดูที่นี่เราจะยกระดับเป็นเรื่องของการเก็บ เขาเรียกการเก็บบ่มยืดอายุผลไม้เพื่อควบคุมราคาแล้วก็สามารถกำหนดราคาด้วยตัวเองได้ อันที่สองก็คือเรามองว่า สิ่งที่เราจะเพิ่มมูลค่าก็คือเราพยายาม อำนวยความสะดวกให้เขาส่งสินค้าให้เร็วที่สุด แล้วก็มีสถานที่ในการเขาเรียกจอดคอยให้มากที่สุด